สวัสดีค่ะ สวัสดี YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวเหมือนเดิมนะคะ สวัสดี FC น้องหล่าค่ะพ่อฮักแม่ฮักนะคะ FC น้องหล่าทั่วโลกนะคะ ทั่วประเทศเด้อค่ะนะคะ นั่งเว้ากันทุกมื้อทุกมื้อนะคะบ่เบื่อดอกเนาะมันมีแต่เรื่องนะให้ลุ้นตลอดนะคะ มีแต่เรื่องให้ลุ้นตลอดนะคะน้องหล่าเขานะคะ เฮ็ดดีขนาดไหนนะคะ เขาก็ว่าตัวบ่ดีคือเก่านะคะ แต่ก็เป็นตาอยากหัวนะคะ แต่ว่าก็มันบ่มีผลอีหยังดอกค่ะนะคะบ่มีผลต่อน้องหล่าดอกนะคะบ่มีผลต่อ FC บ่มีผลต่อน้องหล่าดอกนะคะ ให้คุณเว้าขนาดไหนนะคะ ให้คุณสร้างว่าคุณเป็นคนดีนะคะก็บ่มีผลนะคะนะว่า FC ทั่วโลกเบิ่งอยู่นะคะ ว่ามันเป็นจังไดนะคะจึงว่าเนาะนะคะ โอ้ยนะคะ มันก็แฮงโพดเนาะนะคะ ผู้ใหญ่บางคนนะคะพลอยก็บ่เอ่ยชื่อดอกก็บ่ได้ว่าเขาแฮงแต่ว่าเว้าให้ฟังซื่อๆเพราะว่าคุณเว้ามาแฮงโพดนะคะ คุณบอกว่าคุณสร้างน้องหล่ามา คุณไปขุดมาว่าซั่นเดคุณเว้าคำว่าไปขุดน้องหล่ามาว่าซั่นเดเอ๊ะก็อยากฮู้คือกันว่าคุณสร้างน้องหล่าจากตรงไหนเนาะนะคะ พี่พลอยก็อยากฮู้คือกันนะคะ แล้วคุณก็เว้าคำว่านี่นำไปขุดมาว่าซั่นเดนะคะ เลี้ยงหมายังดีกว่าว่าซั่นเดเลี้ยงหมามันยังรู้ยังเชื่องยังรู้จักเจ้าของว่าซั่นเดโอ้ยเปรียบเหมือนหมาเลยบ่นะคะพ่อใหญ่นะคะ ผู้ใดที่นับถือคุณเนาะแต่เมื่อคุณเว้าแบบนี้แล้วเนาะนะคะพ่อใหญ่เอ้ยนะคะฮู้อยู่นะคะ ว่าคุณน่ะเป็นระดับไหนระดับไหน แต่ว่าคุณเว้าออกมานะคะ คือบ่เฮ็ดให้นะคะ แบบว่าให้ FC เชื่อถือน้องหล่าเชื่อถือแด้นะคะ เว้าแฮงโพดนะคะ คุณเว้าว่าจังได คุณบอกว่าคุณไปขุดมา คุณเว้าคำนี้เลยว่าคุณไปขุดมา แต่อีกคนนึงเขาบอกคุณบอกว่าคุณไปขุดมา คุณสร้างมาก็อีกคนนึงแต่ว่าคนนั้นบ่เอ่ยดอกนะคะ คนนั้นบ่เอ่ยนะคะ เพราะว่าเขาบ่ได้เว้านะคะ คุณเป็นคนเว้าเองนะคะ ว่าคุณไปขุดมา เลี้ยงหมายังดีกว่าว่าซั่นเดนะคะ เลี้ยงหมายังดีกว่า มันยังรู้จักเจ้าของว่าซั่นเดคุณเปรียบเทียบแบบนี้ได้บ่นะคะ คุณบอกว่าคุณเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คุณมีแบบหน้าที่การงานที่ดีนะคะ คุณคือมาเว้าคำนี้ออกมาเนาะนะคะ ถ้าคุณว่าดีแล้วนะคะ คลิปที่คุณเว้ามาเมื่อวานคุณลบไปเฮ็ดหยังนะคะ บางคนเขายังเบิ่งบ่จบเลยนะคะ เขาเข้าไปเบิ่งนะคะอยู่ๆกันนะคะ เป็นแบบลบไปแล้วนะคะ อันนี้คือว่าลบไปแล้วนะคะ แต่คุณว่าคุณดีจริง คุณเว้าจริง คุณดีจริงนะคะ แต่คุณดีจริง คุณบ่ต้องลบคลิปค่ะนะคะ เอาไว้ให้ FC เพิ่นเขาเบิ่งเนาะ FC เขาจะได้เบิ่งทั่วโลก แต่ว่าตอนนี้นะคะ ลบหรือบ่ลบมันก็บ่มีความหมายแล้วล่ะนะคะ เพราะว่าเขาฮู้กันหมดแล้วนะคะ FC ทั่วโลกฮู้กันหมดแล้วนะคะ เออนะคะ เป็นผู้ใดจังไดเนาะให้นับถือได้แม่นะคะ ฮู้อยู่นะคะ ฮู้อยู่นะคะ บ่เข้าใจนะคะ คุณบอกว่าคุณสร้างน้องมานะคะ คุณสร้างน้องมา คุณไปขุดมา คำว่าไปขุดเลยล่ะนะคะ เอ๊ะ น้องหล่าก็สกปรกแบบนั้นบ่ สกปรกถึงขนาดนั้นบ่ คุณถึงใช้คำว่าไปขุดมา ที่ฮู้ๆนะ น้องหล่านะนะคะ เขาก็มีแฟนคลับของเขาแล้วนะคะ ตั้งแต่น้องคอฟเวอร์อยู่ สปป. ลาวพุ้นนะคะ พ่อฮักแม่ฮักน้องหล่านะคะ เขาก็มีนะคะ แม่วิไลพร เพิ่นเป็นแม่ฮักน้องหล่าตั้งแต่สมัยที่ว่าน้องหล่าเพิ่นคอฟเวอร์พุ้นนะคะ บ่ใช่ว่าสิมาฮู้จักกับน้องหล่าตอนนี้เด้นะคะ เพิ่นเป็นแม่ฮักน้องหล่ามาตั้งแต่น้องคอฟเวอร์พุ้นนะคะ แล้วน้องหล่าเขาก็มีแฟน แฟนหยังเอิ้นแฟนคลับนะ FC มาตั้งแต่อยู่น้องคอฟเวอร์แล้วนะคะ แล้วคุณคือมาบอกว่าคุณสร้าง คุณคือบอกว่าคุณสร้างมา คุณไปขุดมา คุณเว้าคำนี้เลยแฮงเด้นะคะ คำนี้แฮงนะคะ FC ทั่วโลกเขาเห็นคุณหมดแล้วว่าคุณเป็นคนนิสัยจังใดนะคะ คนจังใดนะคะ แบบนี้บ่ คือว่าพ่อฮักแม่ฮักน้องหล่าเนาะนะคะ อยากจะคุยนะคะ อยากจะคุยนี่แหละนะคะ เพราะว่าคลิปมันจะได้ไปทั่วโลกนะคะ ทั่วนะคะ นะคะ นะคะ ว่าอยากคุยนะคะ เพราะว่าสะออน สะออนคำเว้าเมื่อวานนี้นะคะ แบบเจ็บจี๊ดเข้าไปในหัวใจพลอยนิสาเลยนะคะ เจ็บจี๊ดเข้าไปในหัวใจของ FC ทุกคนเลยนะคะ ก็คือว่าแฮงแน่นะคะ นะคะ หลายคนช่องอยู่ยูทูบหลายๆช่องเขาเห็นหมดแล้วนะคะ เขาฮู้หมดแล้วนะคะ นะคะ สุดยอดค่ะนะคะ เฮ็ดอีหยังหวังเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ ถ้าเข้ามาแล้วบ่ได้ดังใจนะคะ เอาว่าน้องว่าไอ้เสียหายๆ คำว่าขุดมันแฮงค่ะนะคะ เปรียบน้องเหมือนหมา หมามันยังรู้จักคุณคนเลย ว่าซั่นถ้าเลี้ยงหมา คุณเลี้ยงบ่นะคะ คุณเลี้ยงบ่นะคะ นะคะ อย่าเว้าคำนั้นแม้นะคะ มันบ่ถูกต้องเนาะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ให้เด็กน้อยนับถือแด่นะคะ นี่เด็กน้อยมีแต่แล่นหนีหมดนะคะ ว่าเป็นผู้ใหญ่แบบไหนเนาะ คือมาเว้าแบบนี้นะคะ บ่เข้าใจคือกันนะคะ บ่เข้าใจค่ะนะคะ นะคะ เสียใจดูเด้อค่ะนะคะ เว้าผิดก็เว้าใหม่โลดเด้อนะคะ แต่คุณคิดว่าคุณเป็นคนดี อย่าเว้าคำนี้นะคะ ถ้าคิดว่าคุณเว้าถูกแล้ว คุณสิลบคลิปเฮ็ดหยังนะคะ นะคะ มันเป็นเรื่องแบบนี้เด้อนะคะ บ่ดีค่ะ บ่ดี บ่ดีค่ะนะคะ คลิปของเมื่อวานนะ คลิปพลอยนิสามื้อนี้ พลอยนิสาอยากเว้านะคะ พลอยนิสาอยากเว้าว่าคุณคือมาเว้าจังซั่น นะคะ เปรียบน้องเหมือนหมูเหมือนหมา บ่เข้าใจคือกันนะคะ เปรียบน้องเหมือนหมูเหมือนหมา บ่เข้าใจนะคะ แล้วก็ใส่คำว่าขุดมา น้องเขาเดินเขาเข้ามาเองนะคะ น้องเขามาในบ้านแพงนะคะ แล้วน้องเขามีก็จะมีชื่อเสียงนะคะ หลายๆ คนที่เขามาเป็นกำลังใจให้น้องตอนที่น้องไปอยู่บ้านแพงนะคะ นะคะ แล้วคุณใส่คำว่าขุดนี่ พวกคุณนี่ คุณนี่ ข้อยก็หากะฮู้จักคุณนะคะ ที่ว่าเป็น FC กันนี่แหละนะคะ แล้วครั้งแรกที่คุณข้ามไปสะหวันนะเขตนะคะ นั่นแหละนะคะ อันนั้นนะคะ คุณแค่นั้นนะบอกค่ะนะคะ แค่นั้นนะบอกนะคะ คุณว่าคุณสร้างน้องนะคะ แค่นี้เนาะ เอ๊ะ สร้างแบบไหนเนาะ บ่เข้าใจนะคะ สร้างแบบไหนเนาะนะคะ บ่เข้าใจอีหลีนะคะ ว่าสร้างน้อง มันบ่ได้สร้างน้องนะคะ อันนี้คือหวังเพื่อผลประโยชน์ชัดๆนะคะ ผลประโยชน์ชัดๆนะคะ ที่ว่าคุณบอกคุณขาดทุนนะคะ คุณขาดทุน ข้อยก็บ่ฮู้ว่าคุณลงทุนแบบไหน แล้วจะมาให้น้องหลารับผิดชอบบ่ คุณขาดทุน คุณจัดงานแบบไหนนะคะ พอบ่ได้แล้ว หยังบ่แล้ว หลายๆ สิ่งหลายอย่างนะคะ ฮู้กันอยู่นะคะ เรื่องเงิน 100,000 คือกันนะคะ ก็ฮู้กันอยู่นะคะ คุณเอามาเว้าเฮ็ดหยัง คุณเอามาเว้าล้ำเลิกเฮ็ดหยังแบบนี้นะคะ ผู้ใดที่ไปให้ยืมนะคะ ดีแล้วล่ะที่น้องเขาบ่ได้ให้ยืมนะคะ ถ้าน้องก็ให้ยืมปุ๊บนะ ยิ่งกว่านี้นะคะ คำเว้าของคุณน่ะนะคะ น่าย้านมากนะคะ คือพลอยบ่เข้าใจเลยนะคะ นะคะ แล้วคุณว่าคุณสร้างมา คุณสร้างมา คุณสร้างมา สร้างมา คุณเป็นคนสร้างมา ก็อีกคนหนึ่งว่าซั่นเดะ คุณบอกว่าคุณเป็นคนสร้างมา ก็อีกคนหนึ่งว่าซั่นเดะนะคะ คุณเว้าคำนี้นะคะ ไปขุดมานะคะ คำนี้เจ็บนะคะ เอาแค่นี้ล่ะนะคะ บ่ต้องเว้าหลายดอก แต่เอาแค่นี้ล่ะ บ่ต้องหลายดอกเด้อนะคะ เอาแค่นี้ล่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้ล่ะ บ่อยากเว้าหลายนะคะ คำว่าไปขุดมา แล้วก็เลี้ยงหมายังดีกว่านะคะ เจ็บเด้อนะคะ คำนี้เจ็บเด้อค่ะนะคะ ให้คิดเอาเองเด้อ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แบบไหนเนาะนะคะ ให้คิดเอาเนาะนะคะ บ่ได้ว่าเด้อค่ะนะคะ เปรียบเทียบให้เบิ่งนะคะ เปรียบเทียบว่าคุณสร้างแบบไหน สร้างด้วยมือเหรอ แบบนี้ไม่ได้สร้างนะคะ มีแต่ว่าผลประโยชน์ล้วนๆ